QDHouse บ้านพร้อมอยู่สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการบ้านด่วนบ้านดีต้องที่นี่เท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมวัสิน QDHouse ที่โครงการ QDHouse SenseNayure สิบห้า เทศบาลตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ โครงการนี้อยู่ห่างจากตลาดประเมินเพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้น วันนี้นะครับบ้านพร้อมอยู่อยู่ที่แบบบ้าน Cedar Plus ที่โครงการ SenseNayure สิบห้า แปลงที่สี่นะครับหลังนี้นะหกสิบสี่ ตารางวานั้นเพื่อน แล้วก็พื้นที่ให้สอยลงตัวมาก วางบ้านไปเนี่ยเหลือพื้นที่ข้างบ้านอีกนะครับวันนี้ผมจะพาไปชมเป็นส่วนๆนะครับว่าทำไมแบบบ้าน QDHouse Cedar Plus ถึงขายดีครับไปชมกันเลยครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับทางโครงการก็ได้แต่งสวนมาให้พอสมควรนะครับก็จะมีไม้ประธานนะครับเป็นต้นส้มสุกนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีต้นนี้ไทรเกาหลีนะครับทำเป็นไม้รั้วมาให้แต่งมาให้โซนนี้แล้วก็โซนฝั่งตรงที่จอดรถอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ถือว่าแต่งสวนมาให้พอสมควรนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะอย่างที่บอกเป็นฟังก์ชันสามห้องนอนสองห้องน้ำสองพื้นที่จอดรถนะครับตอนนี้ผมอยู่ในที่จอดรถนะก็เขาใส่ไซล้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีเบรกล้อมาให้เนี่ยผมจอดเข้าไปก็พอดีพอดีอย่างนี้เลยนะครับ SenseNayure สิบห้าเนี่ย base ของเขาเนี่ยจะเป็นวัสดุก็คือคาร์ดของ Gold นะครับเพราะนั้นเราจะมีเนี่ยใส่ล้างลงรถคือเนี้ยบงานเนี้ยบหมดเลยงานจบนะครับมี รางรินหรือว่ารางน้ำฝนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองโซนนะสำหรับ type Cedar Plus นะครับก็คือโซนนี้ นะครับแล้วก็โซนนี้ หมายความว่าเพื่อนไม่ต้องไปทำเพิ่มอ่ะเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านหลังนี้อย่างที่บอกนะครับตั้งอยู่บนที่ดินขนาดหกสิบสี่ตารางวาเพราะนั้นเวลาวางบ้านไปแล้วเนี่ย หน้าบ้านก็เหลือพื้นที่อย่างนี้นะครับ ค่อนข้างกว้างนะ พอสมควรพอดิบพอดีครับแล้วก็มีด้านนี้ที่เหลืออีกนะครับ นี่ ค่อนข้างกว้างเลยประมาณเท่าไหร่นี่ วัดแบบคร่าวๆประมาณสองเมตรนะครับตรงนี้สองเมตรตรงนี้ อีกประมาณสามเมตรกว่า ตรงนี้เป็นไอเดียให้เพื่อนนะครับสามารถทำเป็นกันศาสตร์ออกมาด้านนอกได้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำกิจกรรมในร่มได้นะไม่ร้อนเนาะหรือว่าใครจะจัดสวนอะไรเงี้ยครับ ส่วนหญ้าเนี่ย <laughs> แดดร้อนมากเลยช่วงนี้เดี๋ยวมาซ่อมให้นะครับเพื่อนไม่ได้ให้แบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาแต่งมาเก็บให้สวยๆนะรอฝนตกอีกรอบหนึ่ง โอเคและนี่คือภายนอกของ SenseNayure สิบห้า แปลงที่สี่นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปชมด้านในทีละส่วนนะครับว่าบ้านหลังนี้น่าสนใจยังไงครับไปชมกันเลยครับ เข้ามาที่ตัวบ้านนะครับ เปิดประตูเข้ามานะครับ ตรงกลางก็จะเป็นโถงนะ แล้วก็แยกฟังก์ชันหลักๆออกเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำสองนะครับ โถงกลางตรงนี้เป็นโซนดูทีวีหรือว่าโซน living room นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องวางโซฟาตรงนี้นะครับ แล้วก็วางทีวีตรงนี้นะครับ หลังนี้เป็นบ้านเปล่านะครับ เดี๋ยวให้จินตนาการนิดนึง แต่ท้ายคลิปผมจะพาไปดูบ้านที่แต่งแล้วสำหรับไทยนี้นะครับ เผื่อเป็น reference ในการแต่งบ้านนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนอยากให้เราแต่งบ้านให้นะครับ แบบนั้นน่ะ มีงบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเฉลยท้ายคลิปนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะครับ นี่ ง่ายๆเลยก็คือออกมาจากห้องครัว ตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ บานสลับเนาะ เดินออกมาก็เจอโซนรับประทานอาหารเลยนะครับ แต่ส่วนแรกที่ผมจะพาไปชมคือห้อง Master Bedroom นะครับ ที่เป็นจุดพีคหรือว่าจุดขายของบ้านไทยนี้นะครับ นี่ไปชมกันเลย ครับสำหรับห้อง Master Bedroom ของไทยนี้นะครับ Cedar Plus นะครับก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่มาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็จุดเด่นก็คือห้องนอน Master Bedroom ของเขาเนี่ยใหญ่นะครับ สี่จุดสี่ คูณ สามจุดเจ็ด เมตรนะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ย นั่นหมายความว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้แบบสบายๆนะครับ นี่ สบายๆเลยเป็นวิวสวนนะครับ ต่อไปเป็นห้องน้ำนะครับที่มีมาให้ในตัวเลยนะครับ นี่ ห้องน้ำก็มาในขนาดมาตรฐานนะครับมีกระจก temper กระจกแห้งมาให้นะครับกระจกเงาขนาดใหญ่นะครับปลั๊กในห้องน้ำนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ใช้เป็น American Standard นะครับห้องน้ำที่หนึ่งเนี่ยจะให้ shower มาด้วยนะครับ rain shower อย่างดีนะครับ มีช่องแสงข้างในให้ด้วยนะแบบสบายๆห้องน้ำนี่โปร่งมากนะเดี๋ยวลองปิดไฟดูนะ เนี่ยปิดไฟก็ยังไม่มืดนะครับ ตอนวันสามารถเข้าแบบไม่เปิดไฟได้เลยนะครับเพราะว่าเขาให้ช่องแสงมาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับในห้องน้ำด้วยนะครับต่อไปเป็นห้องนอนที่สองครับ ห้องนอนที่สองเนี่ยนะครับจะมาในขนาดสามคูณ สามจุดเจ็ด เมตรนะครับสามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุตได้เหมือนกันนะครับสบายๆนะแต่ถ้าอยากให้แบบสบายๆแบบ หลวมๆอ่ะก็คือวางห้าฟุตนะครับหรือว่าถ้านอนคนเดียวในเบื้องต้นก็สามฟุตไปก่อนนะครับ แล้วก็ห้องนอนห้องนี้ออกมาปุ๊บจะเจอห้องน้ำด้านหน้าเลยนะครับก็คือห้องน้ำที่สองหรือว่าห้องน้ำรวมของเรา ฟังก์ชันนะครับให้มาเกือบจะเท่ากับห้องน้ำในห้อง master bedroom นะครับต่างกันแค่ rain shower อย่างเดียวนะครับ นี่ ต่อไปเป็น ห้องนอนที่สามนะห้องนอนที่สามเนี่ยจะอยู่เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับวันนี้เราเดินมาจากโซนห้องน้ำเนาะห้องนอนที่สามก็คือจะเดินเข้ามาทางนี้เลยนะครับ ในตำแหน่งนะครับจะอยู่บริเวณที่จอดรถนะครับที่จอดรถอยู่ตรงนี้เนาะ ห้องนอนนี้จะเป็นห้องนอนที่เป็นห้องนอนที่เราสามารถใช้เป็นห้องอย่างอื่นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุห้องพระนะครับหรือว่าจะเป็นห้องทำงานนะครับแล้วก็ให้ช่องแสงมาเยอะมากนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับช่องแสงค่อนข้างใหญ่ ขนาดห้องอยู่ที่สามคูณสามเมตรนะครับสามารถวางเตียง สามจุดห้า ฟุตได้แบบสบายๆนะครับหรือว่าใช้เป็นห้องทำงานได้แบบฟินๆเลยนะครับติดแอร์ฉ่ำๆหลังนี้ก็เริ่มจากห้องนี้ก็เริ่มจาก แอร์ เก้าพัน บี ที ยู ก็เย็นแล้วครับเพื่อนนะ ต่อไปเป็นห้องครัวนะครับ นี่ห้องครัวก็จะมี ประตูบานสลับแบบนี้นะครับเป็นบานกระจกเปิดยังไงก็ได้เนาะ นี่แล้วแต่เพื่อนจะเลือกเปิดนะครับ นี่เข้ามาด้านในเลยนะครับ ด้านในเนี่ยมาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L นะครับ ซิงค์ขนาดหนึ่งหลุมนะครับฮูดดูดควันพร้อมเตานะครับหน้าบาร์ลามิเนตอย่างดีนะครับแล้วก็มีช่องสำหรับวางตู้เย็นด้วยขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ Cedar Plus นะครับที่ไม่ลืมเลยก็คือมี ซิงค์สองหลุมมาให้แล้วนะครับนี่ เป็นยี่ห้อเฮเฟเล่เหมือนเดิมนะครับด้านนอกเนี่ยเราใส่กันสาดมาให้สุดตัวบ้านนะครับ แล้วก็ตั้งเสามาให้ด้วยสำหรับหลังนี้นะครับมีเสาในกี่ต้นนี่หนึ่งสองสามสี่สี่ต้นเพราะนั้นเนี่ยดูดิ ไม่โดนแดดเลยครับอยู่ร่มๆเลยนะตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากให้บ้านมีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นก็สามารถติดตั้งระแนงตรงนี้ได้นะครับ เพราะมันเป็นโครงเหล็กแล้วเนาะง่ายละสำหรับโซนซักล้างหรือว่าโซนซักผ้าของเราด้านนอกนะครับก็จะมีน้ำดีน้ำทิ้งปลั๊กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญอยู่ในร่มด้วยนะแต่ถ้าใครอยากทำเป็น laundry zone นะครับหรือว่าโซนที่ใช้สำหรับ ซักอบรีดผ้าเนี่ยก็สามารถติดตั้งระแนงหรือว่าก่อทึบทำเป็นวัสดุที่มันเบาๆอ่ะ กั้นตรงนี้ได้นะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวนะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับที่เราจะสามารถลิงก์ไปทางหน้าบ้านได้นะ นี่ นะครับเดี๋ยวพาไปชมด้านข้างกันต่อนะครับหลังนี้เรามีถังเก็บน้ำมาให้ สองพัน ลิตรเลยนะครับพร้อมปั๊มอัตโนมัตินั้นเพื่อน เนี่ยพอมันมีที่ดินขนาดหกสิบกว่าวาเนี่ยครับหลังนี้ หกสิบสี่จุดสอง เนาะก็จะมีพื้นที่ด้านข้างเนี่ยใหญ่มากนะ ดูดิ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับสามารถทำเป็นกันศาสตร์อย่างที่ผมบอกในต้นคลิปได้นะครับ หลังนี้ก็คุ้มๆเลยเพื่อนเดี๋ยวจะเฉลยราคาแล้วนะ <laughs> อดใจรอไหวไหมเนี่ย และนี่คือ QDHouse SenseNayure สิบห้า แปลงที่สี่ บ้านทั้งหมดนี้นะครับพร้อมที่ดิน บ้านสามนอนสองน้ำสองจอด ที่ดินหกสิบสี่ตารางวานะครับและของแถมทั้งหมดที่เพื่อนเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นจัดสวนและอื่นๆในบ้านแล้วก็ของแถมเพิ่มเติมดังนี้ ราคา สองล้านห้าแสนกับอีกสี่พันบาทนะครับแต่แต่แต่ท่านเพื่อนอยากให้เราแต่งบ้านให้แบบนี้ ชุดห้องรับแขกพรม โต๊ะกลางโซฟา ชุดโต๊ะรับประทานอาหารแบบนี้ ห้องครัวแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นตู้แขวนในห้องครัวแล้วก็ของแต่งแบบนี้ ชุดห้องนอนสวยๆแบบนี้ ห้องนอนที่สองตกแต่งให้ครบแบบนี้ เฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านทั้งหมดนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นและเพื่อนนะครับที่สนใจบ้านพร้อมแต่งไม่ว่าไทยไหนเราแต่งให้ได้ทั้งนั้นนะครับสามารถติดต่อผมมาเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง คลิปหน้าเราจะพาไปชมที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ